อุ้ยคำ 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 อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีอยู่ตัวคนเดียว แมลงแดดอ่อน อุ้ยคำกำเกี่ยว เกี่ยวผักบุ้งใส่บุ้งกลางน้อง ตาก็ฟ้าก็ฟางหลังก็งุ้มก็กองอยู่กลางหนอง จนมืดจนค่ำ แล้วแกก็แบ่ง ผักบุ้งเป็นกำ ส่งขาประจำเลี้ยงตัวสืบมา อุ้ยคำเคยบอก เล่าความเป็นมา ลูกผัวก่อนหน้านั้นอยู่โตยกัน แล้วมาวันหนึ่ง ผัวแกก็พัน มาตายละกันเหลือเพียงลูกสาว แต่แล้วแหมบ่เมิน มีเรื่องอื้อสาวลูกสาวหนีโต้ยปัวใจ อุ้ยคำเลยอยู่ คนเดียวเปียวกาย ทุกใจทุกกายพี่น้องบ่มี อุ้ยคำ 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 อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีเป็นที่เอ็นดูลำ แรงนี้แดดอ่อน บ่หันอุ้ยคำ เคยมาประจำ อุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งยอดสม เศร้าศพบ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ฟ้ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ เสียงพระอ่านธรรมขออุ้ยคำไปดี อุ้ยคำ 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 อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีเป็นที่เอ็นดูลำ เมื่อแรงแดดอ่อน บ่หันอุ้ยคำ เคยมาประจำ อุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งย้อนสมเศร้าศพบ่ไหว เป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ว่ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ เสียงพระอ่านธรรม ขออุ้ยคำไปดี อุ้ยคำ อุ้ยคำ อุ้ยคำ